สี่ราศีเสน่ห์เหลือล้นความรักดีชื่นมื่นสมหวังนะครับ ราศีแรกเลยนะครับ ได้แก่ราศีมิถุนนะครับ โอ้ชื่นมื่นแน่นอนครับ เพราะว่าอังคารศุกร์เป็นคู่เสน่ห์คู่ความรักนะครับ โอ้โหเข้ามาเต็มๆคนโสดเต็มตัวเลยนะฮะเด่นแน่นอนมิถุนครับ ราศีต่อมาคือราศีสิงห์ครับ ราศีสิงห์นั้นนะครับมีดาวคู่มิตรใหญ่นะครับอาทิตย์พฤหัสนั้นนะครับเล็งในเรือนปัตตนิเลย ซึ่งปัตตนิก็หมายถึงความรักคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยนะฮะราศีที่3ก็ได้แก่ราศีธนูนะครับราศีธนูนี่อังคารศุกร์ทับในราศีเลยครับโอ้เพราะฉะนั้นเสน่ห์นะครับความรักนะครับเข้ามาแบบจัดเต็มนะเพราะมีดาวคู่มิตรอยู่ด้วยนะครับราศีที่4ครับได้แก่ราศีเมษนะครับราศีเมษนั้นเนี่ยนะครับมีดาวอาทิตย์พฤหัสบดีเนี่ยนะครับต้องบอกว่าอยู่ในเรือนลาภะด้วยก็เป็นคู่มิตรนะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ เรียกได้ว่ามิตรภาพความสัมพันธ์ต่างๆอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยครับและที่สำคัญครับอังคารกับศุกร์ยังร่วมธาตุนะครับถึงราศีเมษด้วยเพราะฉะนั้นตามหลักโหราศาสตร์อินเดียในร่วมธาตุเนี่ยให้คุณสูงสุดเหมือนทับเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสี่ราศีนี้ครับมิถุนสิงห์ธนูเมษเป็นสี่ราศีที่เสน่ห์เหลือล้นความรักดีชื่นมื่นสมหวังในเดือนนี้ครับ